นี่คือน้องตุกเนาะคนชีเป็นมามาเป็นนังเอกเอ็มวี่เนาะคูครับอ่าน้องชายเป็นเนาะกับร้านชายเนาะวันนี้ก็คือห่อสีมาไทยเอ็มวีเพลงพี่เนาะเพลงอ่าเพลงไม้ข้านวเงาเนาง กาทักทายสวัสดีพี่น้องและสวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับคําแซงมนาเนาะมื้อนี้ก็คือาเห็นนี้งอยู่น่ะเสร็จยังอัน่นุ่งชมมื้อนี้ก็คือเฮาสิมาถ่าย MV เพลงพี่น้องเพลงอ่าเพลงใหม่ของเฮาเนาะก แล้วแหละพี่น้องแต่ว่ายังบ่มียังมีนอกกันจีไทยไปเลยเนาะแต่ว่าเฮาสิบ่ทันได้ปล่อยนะปล่อยประมาณอีก4วันข้างหน้าพี่น้องก็สิได้ปล่อยเนาะแล้วเฮาสิอันแจ้งเติมเนาะว่าสิปล่อยมื้อใด้เนาะมื้อนี้ก็คือเฮาสิมาถ่ายเอีเนาะถ่ายอยู่หน้าพี่น้องยาี้ยมงแดงเนาะทาเบิ่งทาบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศโอ้ยนางเอ็มบีนี่เอ็มบีเอีมบยังอันเฮ็ดอันนั้นอยู่ ไปเป็นนักยิดีอกหมอสิไปย่างนําพี่น้องส่วนเอ่อนครเฮาก็คือกลางเป็นอ่าเพลงของเฮาเองเนาะพี่น้องเพลงคําแสงที่ิล่นกับล้านซายกับอแบเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจังได๋พี่น้องมื้อนี้สิมาถ่ายสิถ่ายช่องอ่าช่องช่องัาเนเนาะช่องวันเนาะ ที่ทายอยู่หน้านั่แล้วก็ไป้ทายอยู่บาทนั่เนาะที่ทายอยู่นี่ก่อนเนาะเขากระเทินออกมาหน้าเลยพี่น้องกระเทินว่าออกมาหน้าเขาจะทายอยู่หน้าเลยพี่น้อง่ายมึงแรงพี่น้องกระแรงเขานอนหน้าเนาะพวกเขาพวกลากพอนชิมือนาเขาชินอนหน้าเอานี่หนีบอ่ะทายใช่ปะไปเจอกัน ยังห้าเบวายังห้าบอลถ่ายนอยู่เนายบอลไหนว่ายเราไทยถ่ายยังห้าแบบบอลสีถ่ายเอ็มวีนะพี่เนาะเป็นเพลงใหม่ของเราเนาะเพลงจะซื้อยังแบบซื้อเพลงซื้อเพลงยังว่าจนได้ตังครับ คือคือเพลงต้นตะแหลกเลยยังปิดบังกันอยู่คือเพลงตะแหลกปล่อยกันโดเพลงจะซื้อเพลงจะชี้ใส่ซื้อเนี้ยเนาะแล้วเขาชิแกงร่างพีเนาะตอนนี้เขากาซีอ่นะฮาบอลไทยกันเนาะไปใช้ประกาศมั้ยเปล่ เดี๋ยตอนนี้ไปเลยเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องพ้าชีแถวนั้นตอนนี้ยังห้าอันนังบอยไปแล้วยังแาทอันตัวประกอบพวนเนาะยังเปลี่ยนชงเปลี่ยนเสือเนาะเปลี่ยนนางเอกเปลี่ยนนางเอกเปลี่ยนตัวประกอบนี่พระเอกเนาะแต่ผมไม่นางเอกไม่นางเอกนางเอกอยู่พวนบ่แล้วบ่มา้บ่ตอบสามบ่ไปสามชงบ่ได้เปิี่นเน็ต ก็เะเอาซาวตุกมาเขานำเนาะ,นะทิ่ที่ตายใช่วะเอ,อาอนไมานำเฮ้<า>ยโทรศัพท์เอามานำใน,นหันฮะป้านะถัวแก้วนะเปกิน,น,นเร็วกรอกินตลอดกับสม นล้ขี้ชุขี้ทางเห็นไหมเลยบิ่งหาเบก้าก่อนหาวิวก่อนพี่น้องเพราะว่าวิวมันง่ามมันลายเนาะอยู่หน้าเอาเนาะเป็นแบบธรรมศาสตร์นะจีไทยปลาเข่าปลาหนาวเนาะจุดเหลือกบ่ได้ว่าเจ้าจุดได้นะควัวมันง่ามควัวมันลายโูรตังเองเข้ามาเลยสีจัดฉากทำการแสดงเนาะมาทิ่เลยโอ้นางเอกชั่วโมงเบื่อเบื่ออยู่

ให้วะเดี <Lil whis> <istles> ๋ยวบอกคือไหวะเี๋ยวถักอะไรอยู่ถักอะไรเชียงมอยง้บักบักนึงนะบอกักบักนึงนะบอกักมอนี่คักอะไรนี่มาถ่ามกล้องนี่แล้ถ่ายเียงใครวะเชียงขักอะไรมอ นี่เราพี่น้องนี่ก็คือเอาเอาหนองมาเนาะหนองหน้ากระทางนี่แหละเพื่อนกระทางหน้ากระทางเนาะหนองตุ๊กเป็นเนาะเอามาเขาเป็นนางเอกเอ็มวีนี่คือหนองตุ๊กเนาะคนจีเป็นมามาเป็นนางเอกเอ็มวีเนาะครูครับอ่าน้องชายเป็นเนาะกับล้านชายเนาะกึ่งมาไทยได้หนี่เลยเนายอยู่หน้าเขาเนาะนี่เป็นยังไงเนาะ น,นี่คือตุ๊กเนาะมีมีสองบ่มีองซื้ออะไรซื้อน้องติ๊กผ้าเลาะแล้วน้องติ๊กผ้าเลาะเดี๋ยวเช้าคืนอ่าซื้อสองให้เนาะไปกดติดตามเพื่อนใดเนาะน้องติ๊กผ้าเลาะเนาะเพื่อนเกษตรอ่าขีดเกี่ยวกับทำอ่าการหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องแบบบานๆที่เขาคือสองขั้นเซงอยู่างเนาะไปเบาๆหยากเนาะเอามาจะเที่ยวเดี๋ยวป่าเที่ยวป่าเที่ยว เด็กเดียวจบหรอวะกล่องน้่แมติดจักกนี่อะไรใครอยู่นี้มันจะมีเพลงติดเองดิไปยังกันพี่เห็่ที่แท่งลงทื่นเลยเนาะลงอ่าเผือลงแหงเนี่ยแหละเพลงแหลกของเขา เท่านะคนกำับดูนี่แนวคนกำลังยืนเยื้อเท่าเลยองให้บ้านเราเลยวะจะดึงออกจากตุกจะยื้อเข้ามาดึงออกจากตุกนะครับดึงออกไปพ่อให้มันเทีนซ้ำชีโคนนี่พ่อแต่มเทีนซ้ำชีโคนเออแล้วก็ะทั้งรูมบารมันเทีุกบาร์มันเทีนตามได้เอาเพียงนามแข่งกันได้เพียงไหนมันเทีนด้วยบางที่ดึงออกมันเทียนขาน้ำบางที่ เราไปเก้าข้าล่งน้ำบ่ขาดับเลยเป็นคนเดียวเออเห็นคนเดียวก่อนเอ้เข้ามาอีกก็ได้ไปอ่าจิ้วอยู่ตอนนอนเนื่ยนะโอ้กับเปิดเพล่ยงได้ป่ะเปิดใช้ได้โอ้ที่ใก่แห้งนี่ขี้ยาอันเยอะเอ้ามาั่งเอ้ว่าจะกินนางหอมกันหนายืนว่ายืนไปอันนี้ก็ยังมานั่งแบบเดียวเออเดือนไหนก็ได้ <c oughs> บีเ้ออุบัติเหตุปาร์ตี้เพลง แน่ไม่ใช่หนิโอ้ยจะไปเพียงหนึ่งพี่ล้วหน่งขนาดเพ่ไฟติงเลยจะไปยังไงใจยยงไปบ้านจะไปยังไงใจยู่ะฮะก็จะมุ่ยไฟติงเขาแนวมไฟกับติงเขาก็จนชุพานเห็ดโอ้แต่เลยไม่อยากจะพูดเลยอ่าบิย่างนั่น โดนิ่งังมีตันีิตันก็อก้อก็ตันปีอันไหนกคุ้มเกะต่าหกะแตข่าเละกันั้มโมเียเสรกีนนาเปเกาะเอาแบบเอาแบบยางเฮียกันตีหอ่อแบบหอห่องใส่เอบบอแบบยเหียนะแบ เป็นคนยากนะบไหน่ย้คอวเาี่อัง้ว้าวเลยบอลขึ้นนองแบบแท่งนึ่งอะไรับุกานแมแรนที่หลดนอาแบบแท่งมนมเส้นนใน ตื่นมาไอจ่าบอก่าปุยไม่ดีูเมนุในการนาโคเคนก้าวมไม้จะปลูกใบขัด้พิจาร้าลดบอกว่าจนอนาหลันก็บพันธุ์ดียับเอาอย่างเงเหมือดตื้อเลยหม่นบอกยังไงยังถ่ายอยู่อ๋อไอ้ที่เลยแบบข้างขรางรถเลยนี่แหลพี่น้องตอนนี้กะ ทายบุลเล่อส้เนาะคำก่อนเนาะทายบุลเล่อพี่เนาะฮะโทรศัพทำคำกูว่าใช่โทรศัพท์โอ้โทรศัพท์กันเรื่องคือกันแหละมันคำมันซีบงานเดี๋ยวมึงมาห่าก็บทายต้อนิดนึงพี่น้องพ่อเล่นสนุกเขาก็ไปทายเอานหนังงานกระไดนะมันถอนเล็กหน่อยเนาะบม่อเดือดสัพี่เนาะเรื่อกงานคำเนาะมาเหตุคำป็นจะได้ นั่งอีกคนใหม่เหรรู้สึกแบบตื่นเต้นจังตื่นเต้นหยางบุไปเลยนั่งอีกคนใหม่โยบเอาโยบเอาหู้ยหนอนยนี่แหละวเนาะคางแหลกเนาะเข้ากับคางแหลกที่กันในพี่น้องไปกับคือกันเนาะคางแหลกมาพี่น้องอย่ามาทันใจโยบเอาโยบเอาเนาะอีกคนนึงเนาก็คือว่าชิ้นอยู่กับกล่องกลิ่นด้วยน้ำมันหยาดด้วยนะ มึงเจ้าเควากรมวชืเป็นอะไรไม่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 รม่บม่ไ่ามัไเปไนยังไง่ม่ไมีม่นมีไมงบ่มีไม่ไม่ม่ไม่ยั่จม่แม้วม่ไเ่ไม่ไม่ม่ไน่ไม่่ไม่ไม่ไม่ม่ไม่าเ่ไ่ไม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 ืไม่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 ่ไ่ไม่ไม่ไม่ม่อม่ไ่อมันน่่ไม่ไม่ไม่มไม่ไม่ไ่ไม่ไม่ไม่่ อแ,บบแ,บบแบบอปเปลแอปเปลตะแลงขึ้เจ้าจจริ้งจั๊งยังถทายมีเพลงกแบบธรรมดาลิงหัวไปมาแต่ข้างในมาตัวนึกใช้ออกมาข้างในอยู่เรื่องเพิ่งกี่นาเกิดด้านเจอขอบใจเด้อตุ๊กทำนะพี่น้องตอนนี้ห้ากับสีได้ไปจูต่อเนาะแล้วจะ เราจะเกี่ยวเขาครับกับมาไทยมีเพลงล้วจะมีเพลงกัไปจุดต่อจุดต่อแตนจุด่ายคลิปใรเอาคลิปกับผู้นันไปเอาเขาเอาขอแล้วมันถึงแดงแย่มแดงี่น้องนะบัดภาพได้น้องุิคเป็นได้คือภาพบอเ็นบอเนะไรอย่าี้ีแบบซีเปลี่นนะภาพก็ แบบสีใสสีใส็คือพี่นนอเบ่บางเบิ่งอ่าทองงาดเมื่อสไว้สใสเอาซำคมแตม่นะลงสีลงอแล้เมื่อสตมแตกเน่แตมแตังเป็นหลานสร้างหลานพอคา่ล้วพี่นนอกาบุเป็นยังเนาะกาพัไปติดตามผลงานเพลงเขาเนาะพี่นนอนอกาสีปลอยไว้ๆนี้แหละประมาณสมื่อเนาะีตัวจะได้รถคือคือ่ปันไตัวนี้ลเบอร์ทยได้ไรจะได้รถ เห็นครึ่งหนึ่งก็มีคำว่าสิบายเห็นก็สูงเขาห้มันวิดโลเห็นจ่พ่นัดต่อหลดไปเลหมอกลงแตวบอกใช่หมอกกันดิเรอกำัเริ่มลงเลยนะไห่ไม่เป็นสาคักก็มือเป็นสาวมือทีบอเป็นสาหมอกอันนี้ความเื่อจากใบเขามันหอนมันเป็นออกมาจากอ้างในมันนานยังสี่ทีอย่างใส่ทันเลยทีอยอ้ยเจ้าฮือะ อะไรพี่น้องตอนนี้กับชิกะเกี่ยไปเอาต่อเนาะไปจูดต่อเนาะแกะน้องเมื่อสิทายคลิปเนาะกับไปส้มไปส้มในคลิปน้องเพื่อนเนาะสำหรับคลิปแมวกับบุ้งยังไรเนาะไทยมีมเนีกาที่ได้ปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะพาไปซับตะไคร่สองไม้เข้าเนาะเป็นสองเพลงเนาะฮัสิปล่อยให้พังเรื่อยๆพี่น้องสองเอ็สเอลข้าแซงพี่น้องกับนีผู้ติดตามแล้วพั่นพั่นกว่าคนเนาะพั่นไปเนาะพี่น้องผู้บงสี่แสน เพียงไม่มาเอ้ยเพื่งเพียงไม่เขาเพียงเขากระปล่อยไปมือมือวันนี้เนาะสี่เส้นมาอุดเพียงเขาปล่อยไปมือวันนี้พี่น้องเพียงอ่ะเพียงแหลกของเขาเนาะอันนี้เพียงที่ซองเนาะก็ถือว่าพ้นตออภับกะดีอยู่พี่น้องแหลกของเขานีเห็ดไปเรื่อยๆพี่น้องทราบว่ามันมีจุดของเขาเองเนาะพี่น้องนี่มันจะเป็นของเขานะนะมันปังมากอะว่าบปไหนเนาะแล้วแต่เอาเนี่ยในไปแก่ในบูเปื่อยนี่เลย กันมาตายก่อนโอาม่ินะกอไรพี่น้องกับเยอะกันลิปนาเุธพี่นไองอไก็แชร์ด้วยพี่น้องบายพี่น้องยำยำคืออันนั้นได้อันนั้น